ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ช่องกรชัยสร้างบ้านนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ ช่องกรชัยสร้างบ้านนะคะเราก็จะมีคลิปดีๆนะคะ มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดภูม่านฟ้านะคะอำเภอนางรองนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เราก็จะมาอัปเดตงานก่อสร้างนะคะ บริเวณที่เราเห็นนะคะก็เป็นจุด แลนด์มาร์คนะคะ หรือว่าร้านกาแฟนะคะของวัดภูม่านฟ้าบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งก็มีจำหน่ายนะคะให้กับสาธุชนทุกๆท่านนะคะที่ได้เข้ามาบริเวณ ที่วัดภูม่านฟ้านะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณ ข้างหลังนะคะของลานธรรมนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ลานธรรมของ องค์หลวงพ่อนะคะ ร้านกาแฟนะคะ หลังร้านกาแฟตรงจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นสวนนะคะ ซึ่งสวนก็จัดอย่าง สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับสวนจุดร้านกาแฟจุดนี้นะคะ แล้วก็มี สถานที่นะคะ จอดรถนะคะ แล้วก็มีสวนนะคะ นอกจากมีสวนนะคะ ถัดมานะคะ นี่ก็เป็นลานธรรมนะคะขององค์หลวงพ่อแดงนะคะ ซึ่งท่านก็ มีที่นั่งนะคะ ประจำอยู่ ตรงจุดนี้นะคะ ลานธรรมขององค์หลวงพ่อแดงนะคะ แล้วก็ ลานธรรมตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลานธรรมนะคะ ใต้ต้นโพใหญ่นะคะ ซึ่งให้ร่มเงา แผ่กิ่งก้านสาขานะคะ ร่มเย็นมากๆเลยนะคะ ก็หลวงพ่อแดงท่านก็จะมาเทศนะคะ ให้เราฟังนะคะ ที่เห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็นการเทศนะคะ ในช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ ซึ่งจะเป็นช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะคะ ซึ่งทำการถ่ายทอดสดนะคะ ให้กับทุกท่านนะคะ ได้รับชมนะคะ นี่ก็เป็นลานธรรมนะคะ จะเห็นว่าก็จะมีเสื่อนะคะ ซึ่งเสื่อนะคะ ก็จะ สามารถที่จะ นั่งได้นะคะ ก็เอาไว้ นะคะ ปูนะคะ ให้กับ ทุกท่านนะคะ ได้เข้ามา รับชมนะคะสำหรับ การฟังเทศน์ฟังธรรมนะคะ สามารถปูเสื่อนะคะ บริเวณ ให้นั่งบริเวณด้านหน้าได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเก้าอี้นะคะ เก้าอี้ก็เป็น หินนะคะ หินต้นไม้ใหญ่นะคะ นี่ก็เป็นบริเวณลานธรรมนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ หลวงพ่อท่านได้ก็ท่านได้มานะคะ ท่านได้มานั่งบรรยายธรรม แล้วก็ท่านน่าจะไปฉันแล้วนะคะ สำหรับองค์หลวงพ่อนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณ ลานธรรมนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ รอบๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไป ชมกันต่อเลยนะคะว่า เป็นยังไงบ้างนะคะ การสร้าง วัดนะคะ ถึงไหนแล้วนะคะ จะเห็นว่าจุดนี้นะคะเป็น บริเวณที่จอดรถนะคะ ภายในวัดนะคะ นี่ก็เป็น ที่ประดิษฐานนะคะ องค์หลวงปู่ทวดนะคะ ซึ่งก็มี ตู้แดงนะคะ เพื่อที่จะ ใส่ปัจจัยนะคะ ร่วมสร้างปราสาท หินวัดภูม่านฟ้านะคะ อันนี้ก็เป็นองค์หลวงปู่ทวดนะคะ ซึ่งใหญ่มากนะคะ ทำจาก หินอ่อนนะคะ แล้วก็บริเวณด้านหลังองค์หลวงปู่ทวดนะคะ ก็จะเป็น ต้นโพนะคะ ซึ่งต้นใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็มีก้อนหินนะคะ จุดนี้ก็จะมีก้อนหิน ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ บริเวณ ข้างหลังขององค์หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็จัดสวนนะคะ สวนสวยงามนะคะ ส่วน องค์หลวงปู่ทวดรูปที่สองนะคะ ก็จะมี ตู้บริจาคสีแดงนะคะ แล้วก็เป็นองค์หลวงปู่ทวดนะคะ น่าจะ การแกะสลักนะคะ จากหินนะคะ ซึ่งองค์ใหญ่มากๆเลยนะคะ มาประดิษฐานนะคะ บริเวณ จุด นะคะ ตรงบริเวณหน้าลานธรรมนะคะ แล้วก็ มีหินนะคะ หินรอบๆนะคะ แล้วก็จัดสวนนะคะ สวยงามนะคะ ซึ่ง ก็ มี มีคนจัดสวนนะคะ ซึ่งเราก็ได้ไปถ่ายทำนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด เก้า คนนะคะ ในการทำสวนนะคะ ให้แก่วัดภูม่านฟ้าจุดนี้นะคะ นี่ก็เป็นสวน ขององค์หลวงปู่ทวดนะคะ จะบอกว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ สำหรับ สวนนะคะ แล้วก็จะเห็นหินก้อน ใหญ่ๆนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็ถัดออกมานะคะ ก็เป็นเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะคะ เป็น เจ้าชัยวรมัน ซึ่ง สร้างจากหินอ่อนนะคะ บริเวณข้างหลังนะคะ ก็เป็นหิน ก้อนใหญ่ๆนะคะ ซึ่งเราสามารถมา กราบนะคะ องค์หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็เจ้าชัยวรมันที่เจ็ดได้นะคะ ที่วัดภูม่านฟ้านะคะ จะบอกว่าเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดสวยมากๆเลยนะคะ ซึ่งนั่งอยู่บริเวณใต้ต้นโพนะคะ ใต้ต้นโพแล้วก็จัดสวนแล้วก็มีหินนะคะ รอบๆนะคะ นี่นะคะ หินรอบๆแล้วก็จัดสวนสวยงามนะคะ บริเวณจุดนี้นะคะ ถัดออกมานะคะ ก็จะเป็นการจัดสวนนะคะ ซึ่งจะนำต้นไม้น้อยใหญ่นะคะ มาลงนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่ก็เป็นรูปสิงห์นะคะ สิงห์นะคะ ซึ่ง หลวงพ่อท่านเคยเล่าว่านะคะ นำมาจากป่าหิมพานต์นะคะ ซึ่งแกะสลักสวยงามมากๆเลยนะคะ พิเศษไปกว่านั้นนะคะ พิเศษไปกว่านั้นนะคะ จุดบริเวณ ตรงจุดนี้นะคะ ก็เป็น ระฆังสวรรค์นะคะ สามารถที่จะ เข้ามาตีกันได้เลยนะคะ ซึ่งมาวัดภูม่านฟ้านะคะ ก็ เหมือนกับมาเดินดินแดนสวงสวรรค์นะคะ สำหรับวัดภูม่านฟ้านะคะ แล้วก็จะมีช้างนะคะ ซึ่งเป็นช้างจากป่าหิมพานต์นะคะ มาอยู่บริเวณด้านหน้านะคะ ตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็ ก็เป็นระฆังนะคะ ซึ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ เป็นระฆังซึ่งเขียนว่า สีหนครนะคะ เมืองสีหนครนะคะ ข้างในเป็น ระฆังนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ใหญ่มากๆเลยนะคะ สำหรับระฆังสวรรค์นะคะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ เข้ามาตีนะคะ แล้วก็พื้นนะคะ พื้นก็จะเป็น หินนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็จะปูด้วยหินอ่อนนะคะ แล้วก็มีระฆังนะคะ ส่วนต้นเสานะคะ ก็คือใหญ่มากๆเลยนะคะ ต้นเสาก็ทำมาจากหินนะคะ แล้วก็แกะสลักนะคะ ปลายยอดก็แกะสลักคล้ายๆรูปดอกบัวนะคะ สวยงามนะคะ นี่ก็เป็น ระฆังสวรรค์นะคะ ซึ่งอยู่ที่วัดภูม่านฟ้านะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ จะบอกว่าซึ่ง เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ ก่อนที่จะขึ้นไปตีนะคะระฆังสวรรค์นะคะ ก็ถอดรองเท้าก่อนนะคะ แล้วก็ไปตีทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกันนะคะสำหรับระฆังสวรรค์เมืองสีหนครนะคะ จะบอกว่าเป็นสวรรค์บนดินกันจริงๆนะคะ นี่ก็เป็นลานจอดรถนะคะ ซึ่งสาธุชนก็ได้เข้ามานะคะ เข้ามาในการชมวัดภูม่านฟ้าแห่งนี้นะคะ จะบอกว่าสวยงามและยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะคะสำหรับระฆังสวรรค์นะคะ นี่ก็บริเวณบริเวณด้านหน้านะคะ ที่จะเข้ามาชมนะคะ แล้วก็จอดรถเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้เป็นวันธรรมดานะคะ ซึ่งเป็นวันธรรมดาทุกท่านก็สามารถที่จะเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับวัดภูม่านฟ้านะคะ เมืองสีหนครนะคะ อยู่ที่อำเภอนางรองนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งก็ไม่ไกลนะคะ ไม่ไกลมาก ไม่ไกลนะคะ สามารถที่จะเข้ามารับชมนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเข้ามาตีระฆังสวรรค์กันได้เลยนะคะ เป็นสวรรค์บนดินจริงๆเลยนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการนะคะสำหรับจุดนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นเสียงนะคะในการก่อสร้างนะคะ ในการทำงานนะคะของผู้คนนะคะ ช่างนะคะ บริเวณวัดภูม่านฟ้าแห่งนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องการจอดรถนะคะ เยอะแยะมากมายแน่นอนเลยนะคะ อยากให้ทุกท่านเข้ามารับชมนะคะสำขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องกรชัยสร้างบ้านนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ เราจะมีความคืบหน้านะคะ ของวัดภูม่านฟ้าให้ทุกท่านได้รับชมกันเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ